สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Penguin Hut Monster ทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Yokai Watch นะฮะ แล้ววันนี้ผมจะพาไปที่ Infinite Inferno นะฮะ ดันเจียนลับนะครับ หลังจากที่เราจบเกมแล้วนะครับ เมื่อเราจบเกมแล้วนะครับ โหลดตัวเกมขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าถ้าหากเราปรับเวลาในเครื่องเกมนะครับ จะถูกเจ้ายักษ์แดงออกมาด่านะฮะ แต่ไม่ต้องสนใจครับ เราสามารถปรับเวลาเพื่อที่จะไปหมุนเหรียญอ่าแคลงอาคายได้เรื่อยๆนะครับ เป็นเทคนิคนิดหน่อยนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะรีบกดไปก่อนเลยนะครับ ผมอ่านเรื่องมาให้แล้วนะครับ ก็คือเราตื่นขึ้นมานะครับ ตอนนี้เป็นช่วงปิดเทอมฤดูร้อนนะฮะ แล้วทั้งสองคนนะฮะก็กำลังร้อนนะเหงื่อแตกนะครับ แล้วก็กำลังขี้เกียจกันอยู่เลยนะครับ ก็เถียงเถียงกันไปครับ เออเจ้าตัวเอกของเรานะครับ ก็ไปว่าเจ้าวิสเปอร์นะครับว่านายนั่นแหละที่ทำตัวขี้เกียจนะฮะ แล้วเจ้านี้ก็เปลี่ยนเรื่องคุยนะครับ พอเปลี่ยนเรื่องคุยนะครับ เจ้าวิสเปอร์ก็ไปพูดถึงโยไคนะครับที่ถูกผนึกเอาไว้นะฮะ แล้วก็เป็นโยไคที่เก่งกาจมากๆนะครับ อาจจะนำหายนะมาสู่โลกเลยก็ได้นะครับ เจ้าวิสเปอร์นะครับก็เลยแนะนำนะครับให้ตัวเอกของเราไปที่ดันเจียนนั้นนะครับ Infinite Inferno นะครับ เพื่อทำการผนึกเจ้าบอสตัวนั้นนั่นเองนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขามีข้อมูลนะครับของเจ้าดันเจียนนี้นะครับ โดยเราจะต้องไปหาข้อมูลจากชายที่ร่ำรวยนะครับ เป็นเศรษฐีที่อยู่ในเมืองนี้นะฮะ เราก็ต้องตามตามหาเศรษฐีคนนั้นนะครับ เพื่อเอาเบาะแสนะครับ เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วครับ เราไปตามหาเจ้าเศรษฐีกันเลยครับ เราวาร์ปไปเลยนะครับ เศรษฐีคนนี้จะอยู่ที่เขต Breezy Hill นะครับ เราวาร์ปไปเลยฮะที่ Breezy Hill เมื่อมาถึง Breezy Hill แล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ ผมก็ออกจากพิพิธภัณฑ์นะครับ ไปทางขวาของเมือง นี่ครับ มาทางนี้เลยฮะ เราขี่จักรยานไปนะครับ เศรษฐีคนนี้จะอยู่ จะมีบ้านบ้านพักนะฮะ ใหญ่โตมโหฬารนะครับ อยู่ที่สุดของเมืองเลยครับ อยู่ทางขวานะครับ อ่า เราตามมาตรงนี้ครับ ดูที่แผนที่ทางขวาได้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ คฤหาสน์อันนี้ครับ คือคฤหาสน์ของเศรษฐีที่ว่าครับ เราก็เปิดเข้าไปนะฮะ คุยกับผู้หญิงคนนี้ก่อนนะครับ ชื่อว่า มิสซิส สโตน นะครับ บอกยินดีต้อนรับ เออ ฉันมีความรู้สึกว่าสักวันหนึ่งจะต้องมีสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้เราได้คุยกันเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรล่ะ เขาไม่ได้บอกนะครับ ให้เราเดินมาตรงนี้ครับ มาที่ห้องนี้ฮะ เปิดเข้าไปเลยครับ แหมมันเข้ามาได้ยังไงครับเนี่ย คุยกับชายแก่คนนี้เจ้าของนะฮะ อ่า คุณสโตนนะครับ มิสเตอร์สโตน เอ่อฉันว่ามันถ้าเป็นคนอื่นฟังเขาอาจจะสงสัยนะสิ่งที่ฉันกำลังจะพูดต่อไปนี้แต่ว่าฉันเนี่ยฝันเรื่องเดิมหลายต่อหลายรอบเกี่ยวกับเด็กผู้ชายนะครับเด็กผู้ชายคนนั้นนะไปที่อุโมงค์ทางตะวันตกนะครับของเขตบลอสซัมไฮ และฉันก็เห็นกระท่อมเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะ อยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้านะครับ ฉันไม่รู้หรอกว่ามีอะไรอยู่ข้างในแต่ว่ามันอยู่ในนั้นเสมอ ฉันพยายามที่จะมองหาที่นั่นแต่ว่าไม่เคยเจอมันเลย เอาละวิสเปอร์ก็บอกว่าแม้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะ เรากลับไป สำรวจเจ้าอุโมงค์ที่ว่ากันนั้นดีกว่าเนอะ อ่าตัวเอกของเราก็บอกว่าได้เลยไปทำกันดีกว่า โอเคเขาบอกแค่นี้นะครับบอกเป็นเบาะแสออกมาเพราะฉะนั้นเราเดินออกมาครับ คุณนายสโตนนะครับจะเรียกเราเข้าไปนะครับนี่ขอโทษทีขอคุยกับเธอหน่อยได้ไหมโอ้ได้สิครับ บอกว่า เนี่ยสามีของฉันนะมีความฝัน อ่าแล้วก็ความฝันที่บอกเธอนั่นแหละนะมันไม่ใช่ความฝันหรอก จริงๆแล้ว เขากับฉันเนี่ยเคยไปที่ทุ่งหญ้าตรงนั้นแล้วก็มันมันสวยมากเลยเราชอบที่นั่นมากนะ มันเป็นความทรงจำที่ดีของเราแต่ว่าแต่ว่าอะไรเหรอ มีวันหนึ่งนะฉันรู้สึก แปลกๆมากเลยเกี่ยวกับกระท่อมนั้นมีอะไรเหรอ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ฉันเห็นบางอย่าง เหมือนกับ โยไคหน้าเป็ดที่ยืนอยู่หลังเธอฮะ นี่เรียกฉันว่าหน้าเป็ดเหรอโอ้มองเห็นด้วยนะครับมองเห็นเจ้าวิสเปอร์ด้วย เราไม่เคยกลับไปตรงนั้นเลยนะหลังจากเรื่องราวในวันนั้นนะ มันฉันฉันรู้สึกว่ามันจะทำให้ความทรงจำเราอะหายไปก็เลยไม่ได้กลับไปนะครับแต่ว่าช่างเถอะ มันยังไงความทรงจำตรงนั้นก็จะอยู่ในใจฉันตลอดไปฉันเจอกุญแจ ตอนที่เราไปที่นั่นครั้งสุดท้าย คิดว่ามันแปลกหรือเปล่าล่ะยังไงก็ตามนะ ไม่พวกเราเนี่ยไม่กล้าที่จะไปที่กระท่อมนั้นอีกแล้วแต่ดูเหมือนเธอจะมีเพื่อนเป็นโยไคบางทีเธออาจจะ ใช้กุญแจนี้ก็ได้ เอาไปเลยได้มาแล้วครับแช็คคีย์นะฮะเราจะไปที่กระท่อมนั้นแล้วฮะ นี่ก็คงเป็นโชคชะตาบางอย่างนะที่เธอมาที่นี่ในวันนี้ ถ้าหากมีสถานการณ์อะไรแล้วก็ก็จงใช้กุญแจนั้น โอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ กระท่อมในเขตบลอสซัมไฮแล้วนะครับต้องขอบคุณคุณนายสโตนมากเลยนะให้กุญแจมา เอาละครับเราจะกลับไปที่ Blossom High นะฮะวันนี้เราจะสอนนะครับวิธีการเข้านั่นก็คือนี่แหละครับไม่ยากนะฮะแค่รับกุญแจแล้วก็กลับไปเข้านะครับ โอเค เราจะไปวาร์ปนะครับจุดวาร์ปก็จะ จุดวาร์ปก็จะอยู่แถวแถว พิพิธภัณฑ์นี่แหละครับเข้าไปที่พิพิธภัณฑ์ง่ายที่สุดนะฮะ เราจะวาร์ปกลับไปที่เขต Blossom High นะครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ Blossom High ตรงนี้นะครับ เราวาร์ปไปที่วัดโชเทนนะครับ มาแล้วนะฮะ เมื่อออกจากวัดนะครับ เราจะไปที่อุโมงค์กันเลยครับ อุโมงค์นี้จะไม่อยู่ในแผนที่นะครับ มันถูก มันถูกบังอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าหากหาเองอาจจะนานนิดนึงนะครับ ให้เราลงมาจากวัดโชเทนไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ตรงขึ้นไปแบบนี้นะครับ ดูทางซ้ายไว้ให้ดี นี่ครับ มีพนักงานสองคนยืนอยู่ นี่ครับ มันไม่มีในแผนที่นะฮะ ให้เราเข้ามาเลยครับ จะมีอุโมงค์เข้าไป ผ่านอุโมงค์เข้าไปเลยครับ จะเป็นทางที่ค่อนข้างไกลหน่อย อุโมงค์นี้ชื่อว่า Prayer Peak นะฮะ เจอทุ่งหญ้าแล้วนะ ทุ่งหญ้าตรงนี้ก็จะมีกระท่อมอยู่ อ่า แล้วตรงนี้ก็ตกปลาได้ด้วยนะครับ โอ้ ตัวอะไรเอ่ย แม้น่าจะจับยากนะเนี่ย ได้ไหม โอ้ จับได้ด้วย แม่เรามาตกปลากันทำไมครับเนี่ย Snakehead นะครับ เป็นปลาแรนะครับ ใช้สำหรับแลกไอเทมได้ โอเค กลับไปที่กระท่อมกันครับ เรามีกุญแจแล้ว อืม ที่นี่แปลกๆจังเลยนะเนี่ย น่าจะเป็นทางเข้าไป Infinite Inferno ใช่ไหมเนี่ย นี่แหละ นี่แหละ ฉันเจอ ฉันรู้สึกได้ถึงออร่าที่ยิ่งใหญ่มากมายอยู่ตรงนี้ มันคง เราคงจะบ้ามากเลยนะที่จะเข้าไปข้างใน แต่ว่าเอาเถอะ เข้าไปกันเลย อ่า สองคนนี้มันใจถึงจริง ใช้ shack key ครับ เปิดเข้าไป นี่ฮะ เข้าไปในกระท่อม และในกระท่อมนี้ครับ ก็คือ Infinite Inferno นะครับ คุยกับมิลาโปเพื่อที่จะเปิดจุดวาร์ปนะฮะ เรียบร้อยครับผม ก็นี่ครับวิธีการมา Infinite Inferno นะครับ ดันเจียน เอ่อ จะเรียกว่าอะไรดี ขุมนรกนิรันดร์ก็ว่าได้นะ ในนี้จะมีโยไคเก่งๆ ทั้งนั้นเลย เลเวลหกสิบกว่า นะฮะ หกสิบ ห้าสิบ หกสิบ นะครับ ขั้นต่ำนะฮะ จับตัวนี้ไปก็คือเลเวลหกสิบ แล้วมีตัว rare ด้วย มีอยู่เจ็ดชั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันในคลิปต่อไปนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ จะเป็นแนะนำนะครับว่าในแต่ละชั้นครับ มี monster rare ตัวอะไรบ้างให้เราจับนะครับ เป็น rare เกรด S ทั้งนั้นเลยนะฮะ และเดี๋ยวเรากลับมาครับกับคลิปสำรวจ Infinite Inferno ครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวิธีการมาที่นี่นะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากรอ spoil นะครับ ลองไปเล่นกันก่อนเลยครับ ในนี้รับรองว่าสนุกมากๆครับ เอาเลยครับ ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับวิธีการมาดันเจียนลับแห่งนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับโยไคแรนะครับ ที่อยู่ในนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม